การเข้าถึงศาสนามีสามวิธีคือ หนึ่ง ปริยัติ สอง ปฏิบัติ สาม ปฏิเวท พระอภิธรรมแสดงถึงปรมัตถสัจจะและสมมุติสัจจะ ปรมัตถธรรมและบัญญัติธรรม ปรมัตถธรรมมีลักษณะประจำอยู่สองลักษณะคือ หนึ่ง สามัญลักษณะ สอง วิเศษลักษณะ สามัญลักษณะมีลักษณะสามคือ หนึ่ง อนิจจัง สอง ทุกขัง สาม อนัตตา จิตที่เกิดขึ้นโดยอาศัยความโลภเป็นเหตุคือ การลักขโมย พระสกทาคามีบุคคลหมายถึงพระอริยบุคคลที่จะกลับมาปฏิสนธิในมนุษย์อีกครั้งเดียวแล้วจะปรินิพพาน คนมีโมหะเป็นลักษณะไม่เข้าใจในความจริง หูเบา ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะจิต สอดคล้องกับโสภณจิต ขณะที่นักศึกษาเรียนอภิธรรมออนไลน์ได้สุตตมยปัญญา อนุสัยที่อนาคามิมัคคจิตละได้คือกามราคานุสัย ปฏิฆานุสัย มัคคจิตเป็นจิตที่กำลังข้ามพ้นโลก ปัญญามีสามประเภทคือ หนึ่ง กัมมสกตาปัญญา สอง วิปัสสนาปัญญา สาม โลกุตระปัญญา อนาคามิมัคคจิตทำให้ข้ามพ้นกามสุคติภูมิเจ็ดเพิ่มขึ้น การศึกษาพระอภิธรรมมีประโยชน์สูงสุดคือ เกื้อกูลการปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงความหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวง ทุกครั้งที่จิตเกิดขึ้นจะต้องมีธรรมชาติอีกสองประการ คือเจตสิกและอารมณ์เกิดร่วมเสมอ อเหตุกะจิตสิบแปดเป็นจิตชาติวิบากและกิริยา องค์ฌานที่ทำให้จิตตั้งมั่นในอารมณ์คือเอกคตา อเหตุกะจิตสิบแปดดวงเป็นอสังขาริกเพราะเป็นจิตที่เกิดจากปัจจัยมาประชุมพร้อมกัน อรูปาวจรจิตจัดเป็นปัญจมฌานเพราะมีองค์ฌานสองคืออุเบกขาและเอกคตา โมหาวิจิกิจฉาสัมปยุตจิต เป็นอสังขาริกจิตได้อย่างเดียว รูปาวจรปฐมฌานกุศลจิต เป็นติเหตุกจิต พระปัจเจกพุทธเจ้าไม่สามารถโปรดเวไนยสัตว์ได้เพราะไม่มีญาณอย่างรู้อัธยาศัยและอินทรีย์ของสัตว์ จิตที่เพ่งลักขณูปนิชฌานได้แก่มหากุศลญาณสัมปยุตจิตสี่ในชีวิตประจำวันเราก็มีความรักโลภดีไม่ดีเฉยๆบ้าง เพราะความแตกต่างแห่งลักษณะของจิตที่เกิดขึ้นนั้นเพราะอาศัยเจตสิกธรรมที่แตกต่างกัน โทสะมูลจิตสองโมหะมูลจิตสองเป็นจิตฝ่ายอกุศลทั้งหมด ในขณะที่เห็นดอกไม้สวยงามแล้วชอบใจจิตที่เกิดความชอบใจนั้นเป็นจิตที่เกิดพร้อมด้วยโลภะเป็นมูลเหตุจิตที่ไม่ประกอบด้วยเหตุได้แก่อเหตุกะจิตเช่นอเหตุกะกุศลวิบากจิต จิตที่เกิดขึ้นพิจารณารูปารมณ์รูปที่ไม่ดีและสารมณ์รสที่ไม่ดีได้ทั้งสองอย่างคือจิตที่เกิดขึ้นโดยพิจารณาอารมณ์ทั้งห้าที่ไม่ดีและรู้สึกเฉยๆมีชื่อจิตเรียกว่าสันติรณจิตฝ่ายอกุศลวิบาก ถ้ายังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์จะมีอเหตุกกิริยาจิต ได้แน่นอนเพราะแม้แต่สุนัขแมวเป็นต้นก็มีได้เพราะอเหตุกกิริยาจิตเป็นปัญจทวาราวชนะจิตหนึ่งและมโนทวาราวชนะจิตหนึ่งเกิดขึ้นได้กับสัตว์ทั้งหลาย โลภะมูลจิตเกิดขึ้นขณะเห็นสิ่งที่เกิดความยินดีพอใจ โทสะมูลจิตเกิดขึ้นในขณะที่คิดวางแผนทำร้ายผู้อื่น จักขุวิญญาณจิตฝ่ายกุศลวิบาก ทำหน้าที่เห็นภาพพระพุทธรูปแล้วเกิดความปีติสมนัส ขณะที่เกิดความปีติสมนัสจิตที่เกิดขึ้นขณะนั้นคือมหากุศลจิต การทำนายโชคชะตาราศีและการสะเดาะเคราะห์ไม่เกี่ยวข้องกับพระอภิธรรม พระอภิธรรมเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของชีวิตเรื่องกรรมการส่งผลของกรรมการปฏิบัติตนเพื่อให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พระอภิธรรมเป็นหมวดธรรมที่ประมวลพุทธพจน์อันเกี่ยวกับหลักธรรมที่ว่าด้วยปรมัตถธรรมและบัญญัติ พระอภิธรรมมี สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์แบ่งออกเป็นเจ็ดคัมภีร์จิตเจตสิกรูปและนิพพานรวมเรียกว่าปรมัตถธรรม ธรรมชาติที่ประกอบกับจิตปรุงแต่งจิตทำให้เกิดความรู้สึกนึกคิดที่แตกต่างกันทั้งทางดีและไม่ดีเรียกว่าเจตสิก พระพุทธองค์ทรงแสดงพระอภิธรรมเป็นครั้งแรกนะบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จิตคือธรรมชาติที่รู้อารมณ์ พระโสดาบันและพระสกทาคามีประหารกามราคะยังไม่หมดจึงยังมีโทสะ ในบุญกิริยาวัตถุสิบนั้นการช่วยเหลือการงานแก่ผู้ที่ควรช่วยเหลือเรียกว่าเวยยาวัจจะ รูปาวจรจิตคือจิตที่เข้าถึงความเป็นรูปฌานซึ่งเกิดจากการเจริญสมาธิ เอกัคคตาเป็นธรรมข้อที่ข่มกามฉันทนิวรณ์ จิตที่เป็นโลกียจิตมีเวทนาเป็นโสมนัสเวทนาไม่มีปีติเกิดร่วมได้แก่จตุทชานะกิริยาจิต เหตุผลที่พระโสดาบันมีสามประเภทเพราะมีอินทรีย์ต่างกันมีความเพียรต่อมรรคเบื้องบนต่างกัน ศีลพตปรามาสได้แก่การทรมานตนจะเป็นเหตุให้บรรลุมรรคผลและเชื่อว่าเมื่อรักษาศีลบริสุทธิ์แล้วจะเป็นพระโสดาบัน มหคตจิตเป็นสสังขาริกจิตและญาณสัมปยุตจิต โลกุตระจิตจัดเป็นสสังขาริกจิตเพราะต้องให้โคตรภูญาณเป็นผู้ชักชวน ปุถุชนอย่างพวกเราเป็นบุคคลประเภทไม่เป็นทั้งเสขบุคคลและอเสขบุคคล